คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแทคา
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจ๊ถั่วกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเออวันนี้เจ๊ก็กลับมาเล่นกับยิงปลาภาคสี่กันเหมือนเดิมนะจ๊ะหลังจากเมื่อวานเนาะโอ้โหภาคอลาดิน ก็หนักหน่วงทำพิษอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาแรงไหนไปแก้แค้นเนาะทุกคนแต่ว่าขอมาชำระแค้นคืนแล้วกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เออจะมาชำระแค้นเขาอะเออ อ่ะของเจ๊ก็อยู่มุมขวาล่างนะจ๊ะทุกคนนี่ มาได้ทุนอันน้อยนิดเนาะเออ ภาคสี่ก็นี่นะเป็นเป็นด่านลูกรักอยู่เออนางเงือก mermaid นั่นเอง โอ้โหด้านบนก็คือได้กงล้อไปเจ๊อยากได้กงล้อนะช่วงนี้ก็คืออยากได้กงล้อเพราะว่า มันให้เยอะนะทุกคนช่วงนี้กงล้อเขากำลังจ่ายดีนะจ๋าบอกไว้ก่อน เออใครที่เป็นสายเกมยิงปลามารับเครดิตฟรีกับเจได้นะจ๊ะตั้งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยทุกคนทำกับทำตามกติกาที่เจแบบเออบอกไว้ครบก็คือสามารถรับได้เลย ตั้งร้อยหนึ่งนะจ๊ะเอ้ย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 เจ็ดร้อยห้าสิบ วันนี้เล่นในเบ็ดเยอะนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทุนจมหรือเปล่านะทุกคนเออเพราะแบบมารอบแรกก็คือเบ็ดห้าไปเลยค่ะไปเลยฮะเออ ก็ยังเก่งๆอยู่แต่ถ้ามันจะหมดก็เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดนะทุกคน ช่วงนี้ก็คือใจร้อนหัวร้อนเออไม่รู้เป็นไร จะเป็นเมนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เปลี่ยนด่านและมังกรแดงมา เหมือนจะไม่แตกหรือเปล่าอันนี้ก็ เหมือนจะสัมผัสได้นิดๆหน่อยๆ โอ้โหแข็งมากปกตินี่แตกให้แล้วนะ แข็งมากคุณอาเอ้ยจะฆ่าจะแกงกันเลยเลอ แตกมาสักหน่อยสิจ้า เออ โอ้ยแต่ว่าผู้เล่นเต็มห้องเล่นอีกแล้วนะทุกคนภาคสี่เนี่ยก็คือเต็มห้องเล่นทุกวันนะ เออแต่ว่าถ้าเป็นภาคอื่นนะเห็นไหมเจ๊จะเล่นคนเดียวบ้างเนาะเออ ฟาดมันไปค่ะฟาดมันค่ะ เอาสิ ฟาดกูกลับอีกเออทีนี้กูตายกูจม เฮ้เฮ้เฮ้ ตลกมาก เงียบมาก คุณนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม้ฉันก่อนไม่ได้เลยโอ้โหเหลือพันกว่าแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งหลับ ฉันยังไม่ง่วงกลับมาก่อนเออ ก็เล่นแบบดึกอีกเช่นเคยนั่นแหละทุกคนช่วงดึกตีสองตีสามเหมือนเดิมเลยจ้ะ เฮ้ย เอายังนิ่งยังนิ่งแข่งอยู่นะทุกคนช่วงนี้อ่ะเออ งงมาก เอาเล่นแต่ละทีนี่ โอ้โห สบายบาย เอกเอกเอก ปลาสีทองนี่ก็ ค่อนข้างที่จะแข็งแข็งกับกูมากเลยนะ อ้าว ได้ไปซะงั้น ส่วนมากเจ๊จะแบบเจาะจงการยิงปลาสีทองมากแต่มันไม่ค่อยจะแตกให้เจ๊ไง เออก็สลับยิงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมแหละทุกคนเออมันไม่แตกให้ทำยังไงอะเนาะเออ เกลือนะวันนี้ ยังไงสิยังไง โอ้โหเจ๊แทบจะไม่ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหลับอยู่แล้วเฮ้ยเอ้ยกลับมาให้กูก่อน เฮ้ยสามร้อย สามร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับมาก่อนได้บ่ หายไปแล้วเหลือร้อยกว่าเอ้ยกลับมาก่อน จะเป็นลมแล้วกลับมาก่อนได้ปะ ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยอ่ะคุณพี่ ฮัลโหลเหลือร้อยกว่าบาท เออมามาหน่อยเร็วๆกลับมา ห้าร้อยก็ยังดี โอ้ my god เออ มันต้องแบบนี้ ไปเลยฮะนี่ยิงไปเลย เท่าไหร่เก้าสิบแปดบาทเองเหรอ ไม่ถึงร้อย อีกสองบาทก็ไม่ให้กู จะบ้ามาก เอ๊ ขึ้นมาสามร้อยแล้วทุกคนจะห้าร้อยให้หรือเปล่า มังกรมังกรมังกรช่องมาอีกแล้วสว่าน เออมาให้หน่อยจ้า เร็วๆมาเลยสี่ห้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบเออมาแล้วสี่ร้อยเก้าสิบแล้วทุกคน ไม่รู้จะยิงตัวไหนแล้วอ่ะเหลือสี่ร้อยกว่าบาท อ่าเปลี่ยนด่าน ด่านต่อไปขอแบบดีๆหน่อยนะเฮ้ยจะกินเงินฉันหมดเลยก็ไม่ได้หรือเปล่า เหลือให้ฉันบ้าง ว้าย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 เต่าเต่าเต่า พี่เต่าแตกให้หน่อยนะจ๊ะ มาซุปเปอร์บอมเออ ห้าร้อยแล้วเอ้ย ยิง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 เข้าไป เดี๋ยวรอตัดสงบก่อน หาจุดยิงอยู่ทุกคนคือแบบ เหลือสี่ร้อยกว่าบาท เออ ไม่เอ้ยจะแตกให้หรือเปล่า เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ตอนนี้คือแบบดูเดือดมากจ้ะเปล่าใจร้อน ตอนนี้ร้อนใจแล้วเนี่ยเออ ห้าห้าร้อยห้าร้อยกว่าแล้ว แต่มันก็กำลังจะไปสี่ไปแล้วเอ้ยแตกมาก่อนแตกมาก่อนเออคูณมาด้วย โอ้โห ทำฉันบ้งนะจ๊ะ คุณพี่ หัวใจฉันนี่เตลิดออกไป ไหนแล้วก็ไม่รู้ยังไม่กลับมาเลยโอ้ my god เออ เดี๋ยวยังไม่ถึงร้อย มาถึงร้อยหน่อยเร็ว ร้อยยี่สิบเออ สองร้อยนะทุกคนสองร้อยสี่สิบเฮ้ย อ่ะแปดร้อยจ้ะเออขึ้นมาแปดร้อยแล้ว โอ้โห จุกอกเลย อ่ะมาต่อยาวๆเลยทีนี้ โอ้โห หนักหน่วงอยู่นะทุกคน วันนี้เนาะโอ้โห พันแล้วจ้าเออขึ้นพันแล้ว แล้วกลับไปเก้าร้อย อ้าวแตกให้ฝั่งนู้นซะจนได้ ยังยังไม่แตกให้เจนะทุกคนดูจับตาดูเลยเนี่ยโอ้โห จะบ้ามาก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนเอ้ยแปดสิบบาทเร็วกลับมาก่อน เก้าร้อยเก้าร้อยเออ ไม่ถึงพันสักทีกู พันแล้วก็ลดพันแล้วก็ลดเฮ้ย เออ มันจ้องแบบนี้ สุดจัด มาด่านปลาหมึก จะแตกให้กูไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหด้านบนได้ไปซะงั้น เคลียสเลย วันนี้เกลือมากทุกคนโอ้โห แอบเฟลอยู่นิดนึง <sighs> ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี โอ้โหแล้วเขาได้สามคนเลยเหลือเจ๊คนเดียว กลับมาได้หรือเปล่า เฮ้ยกลับมาอยู่ที่ห้าร้อยทุกคน ไม่กลับคืนมาเลยจ้ะลงไปหวบเลยทีนี้โอ้โห What the fuck หนวดแรกนะเนี่ย เออ อุ้ยมันมาตอนไหนวะ หม่นค่ะหม่นค่ะ เออลงมาอีกเร็วเร็ว เอ้ยลงมาอีกค่ะคุณพี่ เลิศ อุ้ยขอให้ได้ลูกศร เรียบร้อยเป็นไงล่ะเออกี่บาท ไปดูจ้ะ มันจะให้เราเท่าไหร่ มารอบสุดท้ายเจ๊ไม่เอาอันอื่นแล้วพอแล้วกงล้อคืออันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะ หมดนะทุกคนให้เจ๊เหลือกินข้าวบ้างเนาะอ่ะสี่ร้อย เป็น แปดร้อยกว่าบาทนั่นแหละเออโอ้แล้วกูไปยิงเพิ่มอีกโอ้ยกดออโต้ก่อนเอออ่ะโอเคทุกคนพอแล้ว อ่ะก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้เกลือมากขอร้องอยากจะทุบมากเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ถั่วคนนี้ด้วยเนาะทุกคนเออเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนก็สวัสดีจ้า